ของผู้ชาย
เยี่ยเนาะ
ความดันขึ้นป่ะเห็นบอก
จริงนะเออใช่เห็นมันพูดกับเพื่อนอยู่ว่าเออความดันเบาหวานอะไรมันจะไปตรวจทุกเดือนเลยอะ
ดูมันดีกินอยู่นั่นแหละ
สรรหาอะไรเด้อ
ขาดหวานไม่ได้เลยชีวิตขาดหวานไม่ได้เลย
แล้วนี่เค็มไม่ใช่หรอ
มันอะมันไปเติมเกม
เค็มอะไร
ให้ผู้ชายเติมเกมให้ แล้วไปหลอกเขาว่าตัวเองอะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเออ
จริง
ฮะ
เฮ้ยได้เหรอ
คนนั้นเชื่อได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน นี่ตั้งโปรไฟล์เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง
เอ้าล้นล้นละล้นละเอ้า แล้วเหรอเรื่องมันเป็นผู้ชายไม่รู้ได้ไงวะ
นั่นดิ ผู้ชายก็คงจะโง่เหมือนมันเลย
ก็ต้องโดนหลอกบ้าง
มันตั้งโปรไฟล์ผู้หญิงมันตั้งโปรไฟล์ผู้หญิงแล้ว
นี่ห้องสมุดนะ เงียบๆหน่อย